ช่วง Top Business
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับดิฉันสองคนเช่นเคยกับช่วง Top Business ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคุณวีรยุทธ์และคุณวิมิพามากนะคะ ที่มาอัปเดตข่าวคราวเศรษฐกิจในวันนี้ให้ได้รับชมกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาดูกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ ที่ธนาคารกสิกรไทยค่ะ ก็เชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังนี้ จะสามารถกวาดลูกค้ารายย่อยมากกว่า สาม ล้านรายด้วยกันค่ะ คุณปกรณ์พัฒนแพทย์นะคะ รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยเปิดเผยว่า ถึงแม้จะมีปัจจัยทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็การเมืองเข้ามากระทบในช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่ว่าสายงานธุรกิจทางด้านลูกค้าบุคคลนะคะของธนาคารก็ยังคงสามารถดำเนินงานในช่วงครึ่งปีแรกได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ โดยได้รายได้จากค่าธรรมเนียมนะคะ เติบโตได้ตามเป้าหมายจากผลิตภัณฑ์หลักนะคะที่สร้างรายได้ ซึ่งก็ได้แก่ค่าธรรมเนียมนะคะ ผลิตภัณฑ์ประกัน บัตรเครดิต และก็ร้านค้ารับบัตรค่ะ ในขณะที่ด้านสินเชื่อนะคะ ธนาคารก็ได้ให้ความสำคัญกับคุณภาพสินเชื่อเป็นหลัก แล้วก็ได้ตั้งเป้าหมายให้สอดคล้องกับตลาดอีกด้วยค่ะสำหรับครึ่งปีหลังนี้นะคะ ทางธนาคารก็เน้นการขยายฐานลูกค้าใหม่ ซึ่งก็ตั้งเป้าว่าจะให้มีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้อีก สามล้านสามแสนรายค่ะ โดยมีกลยุทธ์ที่สำคัญก็คือการนำเสนอผลิตภัณฑ์ แล้วก็บริการในลักษณะ Lifestyle Experience นะคะ แล้วก็จะตอกย้ำภาพภาพลักษณ์การเป็น Lifestyle Banking นอกจากนี้ก็ยังจะระดมกิจกรรมทางการตลาดแบบเต็มรูปแบบ เพื่อที่จะขยายฐานลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดที่เป็นหัวเมืองใหญ่ๆอีกด้วยค่ะ
หนี้ครัวเรือนนะครับก็ในปี ในปี ห้าเจ็ดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองจุดเจ็ด นะครับต่อ จี ดี พี นะซึ่งก็ สูงขึ้นมาเล็กน้อยจากปี ห้าหก ปี ห้าหก อยู่ประมาณ แปดสิบสองจุดสาม นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเจาะลงไปดูเนี่ยกลุ่มที่มีความเป็นห่วงเนี่ยก็คือกลุ่มที่มีรายได้ประมาณ แปดพัน บาทลงมานะฮะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็รายได้ก็ไม่สูงนักนะฮะแล้วภาระหนี้เนี่ยถ้าเยอะเนี่ยก็อาจจะมีผลต่อการ ที่จะ มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ในส่วนของพอร์ตของ portfolio ทางด้านสินเชื่อของธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเราโฟกัสที่กลุ่มที่รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปอยู่แล้วนะฮะของสินเชื่อประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตสินเชื่อบ้านนะฮะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยถ้าดูตัวเลข เอ็น พี แอล เนี่ยเรียกว่าต่ำมากนะครับอยู่ที่ประมาณ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งค่าเฉลี่ยของตลาดอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่จริงๆแล้วเรื่องหนี้หนี้ครัวเรือนเนี่ยผมคิดว่าแนวโน้มเนี่ยก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นเพราะว่าจากการฟื้นตัวของภาวะเศรษฐกิจนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังนะฮะทาง สู่ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยเราปรับประมาณการการขยายตัวทางเศรษฐกิจครึ่งปีหลังคิดว่าจะขยายตัวประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ทั้งปีเนี่ย จี ดี พี น่าจะขยายตัวปรับจาก หนึ่งจุดแปด เป็น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
มาดูกันที่แอปพลิเคชันสุดฮิตนะคะ อย่าง ไลน์ กันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะ มีการเตรียมรุกตลาดแล้วค่ะสำหรับบริการเกมอีคอมเมิร์ซเพื่อเป็นการขยายตลาดอีกด้วยนะคะ มาทางด้านคุณวารดีวสาวานนท์นะคะ หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์เอ่อหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ ในฐานะโฆษกบริษัท ไลน์ ประเทศไทยจำกัดนะคะ ได้เผยว่าในปีนี้ค่ะ ทางบริษัทนะคะจะมุ่งเน้นบริการเกมบน ไลน์ เกมมากยิ่งขึ้นค่ะ เนื่องจากมีตัวเลขการเติบโตของผู้เล่นที่สูงขึ้นนะคะ โดยในปัจจุบันนี้ค่ะ มีผู้เล่นนะคะใน ไลน์ ประเทศไทยเนี่ย ยี่สิบเก้า ล้านรายเลยทีเดียว และในจำนวนดังกล่าวนะคะ ก็มีผู้เล่นเกมประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ไลน์ ประเทศไทยค่ะ จะมีเกมใหม่เปิดตัวทุกเดือนค่ะ แต่ว่าจะมีเกมฟอร์มใหญ่จะเปิดตัวทุกๆไตรมาสนั่นเอง ซึ่งล่าสุดนะคะ ตอนนี้ที่เป็นกระแสโด่งดังเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเกม ไลน์ Let's Get Rich นะคะ หรือว่าเกมเศรษฐีนั่นเอง เกมที่ให้ผู้เล่นนะคะได้ทอยลูกเต๋า แล้วก็ซื้อบ้านที่ดินที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในอดีตนั่นเองค่ะ เมื่อก่อนเราก็อาจจะเล่นบนแผงกระดาน นั่งคุกเข่าการเล่นกัน รวมไปถึงพัฒนาขึ้นมานะคะ ก็โด่งดังบน พี ซี ด้วยที่สำคัญค่ะเกมนี้เขาบอกว่าอาจจะได้รับความนิยมนะคะ ไม่แพ้กับ Cookie Run ด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นเกมที่ดังบน พี ซี มาก่อนนั่นเอง แล้วก็กลุ่มผู้เล่นนะคะ ที่มีอายุที่ค่อนข้างจะกว้างด้วย ภายหลังการเปิดให้ดาวน์โหลดเกมนะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคมค่ะ ไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นนะคะ เกมนี้ค่ะ ก็กลายมาเป็นติดอันดับ หนึ่ง ยอดดาวน์โหลดฟรีของแอปพลิเคชันอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ ทั้งบน Google Play นะคะ รวมไปถึง App Store อีกด้วยค่ะ นอกจากบอร์ดเกมที่คุ้นเคยไลน์ประเทศไทยแล้วนะคะ ก็ยังนำเอาแลนด์มาร์คแล้วก็จังหวัดในประเทศไทย อย่างเช่นกรุงเทพนะคะ รวมไปถึงภูเก็ต เข้ามาอยู่ในเกมพร้อมกับเตรียมแผนที่ทำให้ประเทศไทยค่ะ ให้ผู้เล่นได้เล่นอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะเกมเศรษฐีนะคะ ก็เป็นเกมที่เกี่ยวกับการซื้อขายแล้วก็การลงทุนนั่นเอง หรือว่าการทำธุรกรรมผ่านธนาคารตลอดทั้งเกมค่ะ ทำให้ไลน์ประเทศไทยนะคะ ได้จับมือร่วมกันกับพันธมิตรอย่างธนาคารกสิกรไทยค่ะ เพื่อมาเป็นธนาคารนะคะที่จัดสรรการเงินภายในเกมตรงจุดเริ่มต้นอีกด้วย ซึ่งเกมเวอร์ชันนี้นะคะก็เปิดให้ดาวน์โหลดนะคะในประเทศไทยสิงคโปร์ มาเลเซีย บรูไน อินโดนีเซีย กัมพูชา ลาว แล้วก็เวียดนามนั่นเอง นอกจากจะเป็นเกมที่สนุกเล่นง่ายกับเพื่อนในเกมแล้ว แล้วก็รวมไปถึงเพื่อนในไลน์แล้วนะคะ ไลน์ประเทศไทยค่ะ ก็ยังมีการปล่อยภาพยนตร์โฆษณานะคะ ซึ่งน่าจะได้เห็นกันแล้วค่ะ สำหรับตัวพรีเซนเตอร์นะคะ ก็คือคุณโอปอปนิสรา รวมไปถึงคุณซันนี่สุวรรณเมธานนท์นั่นเองมาสร้างสีสันเพิ่มให้ความสนุกด้วยนอกจากนี้ค่ะ คุณวารดีนะคะ ก็ยังได้กล่าวต่ออีกค่ะ ว่านอกจากนี้ยังมีการมุ่งให้บริการ ไลน์ Shop ค่ะ เพื่อเป็นการสร้างแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซ ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ผู้บริการหรือว่าร้านค้านำสินค้ามาขายบนแพลตฟอร์ม ไลน์ ซึ่งมีการเล็งเห็นแล้วนะคะว่า ที่ผ่านมาค่ะคนไทยจำนวนมากนิยมขายสินค้าบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังมุ่งการให้บริการ ไลน์ Hot Brand ค่ะ ซึ่งเป็นการประมูลสินค้าราคาต่ำสุด ส่วนบริการ ไลน์ Official Account นะคะก็ไม่ได้ทิ้งแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าจะทำการขยายตลาดจากกลุ่มองค์กรขนาดใหญ่นะคะไปยังกลุ่มองค์กรขนาดกลางแล้วก็เล็กด้วย ซึ่งขณะนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นการกำลังมองหารูปแบบในการให้บริการกับ เอส เอ็ม อี อยู่ค่ะ
ค่ะมาดูกันที่ทางด้านบัตรเครดิต เค ที ซี นะคะก็ได้รุกตลาดออนไลน์ค่ะเพื่อที่จะดันยอดค่าใช้จ่ายการท่องเที่ยวในปลายปีนี้ค่ะ คุณพิทยาวรปัญญาสกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายธุรกิจบัตรเครดิตบริษัทกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือว่า เค ที ซี นะคะก็ได้เปิดเผยว่าแนวโน้มของธุรกิจบัตรเครดิตนะคะหมวดการใช้จ่ายท่องเที่ยวของบริษัทได้ขยายตัวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเนื่องจากสถานการณ์ทางการเมืองและภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะคะได้เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นต่างจากช่วงครึ่งปีแรกนะคะที่การใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตในหมวดการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบ ซึ่งก็ส่งผลให้ยอดใช้จ่ายนะคะเติบโตไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ค่ะโดยขยายตัวเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากเดิมที่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าจะขยายตัวอย่างน้อย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะสำหรับพฤติกรรมการใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยวนะคะ เค ที ซี ก็พบว่าลูกค้ามีการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตหมวดการท่องเที่ยวมากขึ้นโดยจะใช้จ่ายต่อคนเฉลี่ยประมาณ แปดพัน บาทต่อเดือนและก็จะเลือกจับจ่ายสินค้าท่องเที่ยวในประเทศผ่านบัตรเครดิต เค ที ซี นะคะสัดส่วนอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะมาเป็นอันดับที่หนึ่งซึ่งก็ครองสัดส่วนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะรองลงมาก็จะเป็นการจับจ่ายทางด้านโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทจำนวน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะพฤติกรรมการใช้จ่ายของลูกค้าก็ยังเปลี่ยนไปด้วยก็นิยมจะจองห้องพักแล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะคะผ่านบริษัทนำเที่ยวออนไลน์มากขึ้นก็จะครองสัดส่วนมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากเดิมที่จองสินค้าท่องเที่ยวเหล่านี้กับผู้ประกอบการโดยตรง พฤติกรรมการซื้อสินค้าท่องเที่ยวของลูกค้านะคะก็เปลี่ยนไปทั้งการจองโรงแรมแล้วก็สายการบินโดยจะนิยมจองห้องพักราคาระดับกลางนะคะ สามถึงสี่ ดาวมากขึ้นผ่านทางด้านเว็บไซต์ออนไลน์ Travel Agent นะคะแล้วก็จะหันมาใช้บริการสายการบินต้นทุนต่ำต้นทุนต่ำมากขึ้นซึ่ง เค ที ซี นะคะก็ต้องออกกลยุทธ์การตลาดเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะการใช้จ่ายการท่องเที่ยวให้มากขึ้นหลังจากที่